บรรยากาศดีๆนะคะ ก็ เวลากลางคืนกับกลางวันเนี่ย มีส่วนในการผลักดันให้ความคิดเราแตกต่างเหมือนกันนะคะ ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ กระตุ้นให้เกิดการ กระทำนะคะ เบื้องต้นภายในนะคะ ภายในระบบจิตวิญญาณเนี่ย แค่เราคิดเนี่ย มันก็จะเกิดปฏิกิริยาฟริ้ง ที่เรียกว่าการกระทำทั้งปวงเหล่านั้นนะคะ เราคิดดีมันก็สวยงาม คิดอะไรบวกๆลบๆมันก็จะแสดงออกมาให้เห็น แล้วการกระทำเหล่านั้นเนี่ย กระเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นอัตตาอย่างหนึ่ง มันมี โครงสร้างภายในกะ เหมือนอะตอมเล็กๆนะคะ มันบ่งบอกว่า มาจากยีนและพันธุกรรมประเภทใดด้วยนะ เราสามารถตรวจสอบลักษณะของยีนและพันธุกรรมและโครงสร้างของมนุษย์ได้จากการกระทำนะคะ นี่คือความล้ำยุคของพระธรรม ซึ่งเรียกว่าธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นแล้วการอธิบายเรื่องนี้เพื่อ ให้เข้าใจในภาวะโดยถ่องแท้ ถึงกลไกของพลังงานในการขับเคลื่อนร่วมกันในสังคม เพื่อมีผลลัพธ์ต่อภาวะปฏิกิริยาและความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์และมนุษย์ ซึ่งจะทำให้สังคมเราดีขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และสะอาดขึ้น มันสำคัญมากนะคะ แล้วทีนี้เมื่อมันเกิดการกระทำแล้วเนี่ย ความคิดมันเกิดการกระทำมันก็จะขับเคลื่อน ความรู้สึกของเรา ความรู้สึกมันเริ่มก่อตัวมากขึ้นมากขึ้น คือความเป็นอัตตาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็จะเป็นพลังงานในการเคลื่อนไหว คือสร้างปฏิกิริยาให้แก่ อารยบทบาทของเรา บุคลิกภาพของเรา หรือความ ปรารถนาหรือความต้องการของเราให้เกิดการกระทำ กระตุ้นให้เกิดการแสดงออก แล้วก็ยิ่งเรามีส่วนร่วมกับภาวะตรงกันข้ามหรือมีบุคคลอื่นอยู่รอบตัวเรา การกระทำเหล่านั้นมันก็ยิ่งมีอิทธิพลระหว่างกัน เราก็ส่งกระแสความต้องการและความอยากออกไปสู่บุคคลภายนอกได้ และการปฏิพัทธ์ระหว่างบุคคลและบุคคลมันจะเกิดฟังก์ชันทางด้าน มิติของความนึกคิดต่างๆ เกิดแง่มุม เกิด variety นั่นคือเขาเรียกว่าผลลัพธ์นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ E.T. นี้นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็ เวลากลางคืนกับกลางวันเนี่ย มีส่วนในการผลักดันให้ความคิดเราแตกต่างเหมือนกันนะคะ ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ กระตุ้นให้เกิดการ กระทำนะคะ เบื้องต้นภายในนะคะ ภายในระบบจิตวิญญาณเนี่ย แค่เราคิดเนี่ย มันก็จะเกิดปฏิกิริยาฟริ้ง ที่เรียกว่าการกระทำทั้งปวงเหล่านั้นนะคะ เราคิดดีมันก็สวยงาม คิดอะไรบวกๆลบๆมันก็จะแสดงออกมาให้เห็น แล้วการกระทำเหล่านั้นเนี่ยกระเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นอัตตาอย่างหนึ่ง มันมี โครงสร้างภายในกะ เหมือนอะตอมเล็กๆนะคะ มันบ่งบอกว่า มาจากยีนและพันธุกรรมประเภทใดด้วยนะ เราสามารถตรวจสอบลักษณะของยีนและพันธุกรรมและโครงสร้างของมนุษย์ได้จากการกระทำนะคะ นี่คือความล้ำยุคของพระธรรม ซึ่งเรียกว่าธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นแล้วการอธิบายเรื่องนี้เพื่อ ให้เข้าใจในภาวะโดยถ่องแท้ ถึงกลไกของพลังงานในการขับเคลื่อนร่วมกันในสังคม เพื่อมีผลลัพธ์ต่อภาวะปฏิกิริยาและความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์และมนุษย์ ซึ่งจะทำให้สังคมเราดีขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และสะอาดขึ้น มันสำคัญมากนะคะ แล้วทีนี้เมื่อมันเกิดการกระทำแล้วเนี่ย ความคิดมันเกิดการกระทำมันก็จะขับเคลื่อน ความรู้สึกของเรา ความรู้สึกมันเริ่มก่อตัวมากขึ้นมากขึ้น คือความเป็นอัตตาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็จะเป็นพลังงานในการเคลื่อนไหวคือสร้างปฏิกิริยาให้แก่ อารยบทบาทของเราบุคลิกภาพของเราหรือความ ปรารถนาหรือความต้องการของเราให้เกิดการกระทำกระตุ้นให้เกิดการแสดงออก แล้วก็ยิ่งเรามีส่วนร่วมกับภาวะตรงกันข้ามหรือมีบุคคลอื่นอยู่รอบตัวเรา การกระทำเหล่านั้นมันก็ยิ่งมีอิทธิพลระหว่างกัน เราก็ส่งกระแสความต้องการและความอยากออกไปสู่บุคคลภายนอกได้ และการปฏิพัทธ์ระหว่างบุคคลและบุคคลมันจะเกิดฟังก์ชันทางด้าน มิติของความนึกคิดต่างๆ เกิดแง่มุมเกิด variety นั่นคือเขาเรียกว่าผลลัพธ์นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ E.T. นี้นะคะ